ตอนนี้นะครับ สมาชิกหายไปหนึ่งท่านนะครับ นัด BMW เป็นไงพี่ร้อนไหม <laughs>
เต็มหาย
สถานการณ์ณตอนนี้นะครับ สมาชิกหายไปหนึ่งท่านนะครับ นัด BMW
หายไป
ไม่รู้ว่าหลงไปอยู่ที่ไหน ก็ถ้าหากันไม่เจอ ตูนก็ส่งให้ไปอยู่ไอ้นี่เลยก็ได้ ไปให้ไปเจอที่มวกเหล็กเลยก็ได้ เออ ร้านกาแฟร้านสุดท้ายอ่ะ บอกให้ไปรออยู่นั่นเลยก็ได้
เลยว่าเขาน่าจะออกโคราช
ก็เดี๋ยวจะส่ง ปักหมุดแผนที่ให้นัด BM ไปเจอกันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเลยนะครับ ตอนนี้ นัด BM หลุดหายไปท่านหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจำนวนรถที่เหลือณตอนนี้นะครับ ที่จะไปเที่ยว one day trip หรือว่าวันเดียวทริปที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็มีรถของแอดมิน มีรถของตูน รถของพี่สิงห์นะครับ รถของเบนซ์แล้วก็รถของพี่หมี แล้วก็ รถเฮียตรงงงอะไร จากเพจ กลุ่ม บาจาโดมิน่า400ขับไทยแลนด์นะครับ แล้วก็คันนั้นนะครับของพี่พงษ์ ADV 350 ผู้นำของเราสำหรับทริปวันเดียวทริปในครั้งนี้ เป็นไงพี่ร้อนไหม
ยอดเลยครับ
<laughs> เดือดเดือด
ไปไหนคันนึง
พี่ช้างแกไปเติมน้ำมันอยู่
ก็เป็นเรื่องปกติของการเดินทางท่องเที่ยวออกทริปแบบเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็จะมีสมาชิกหลุดกลุ่มไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้แจ้งให้นัด BMW ที่หลุดจากกลุ่มไปก็ไปเจอกันที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเลยนะครับ ซึ่งก็คิดว่านัดน่าจะไปถึงก่อนกลุ่มพวกเรานะครับ เพราะว่ารถของนัดนั้นแรงกว่าเพื่อนในกลุ่มเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปชมบรรยากาศเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนี้ก็อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ณ จุดนี้แอดมินก็อยากจะแจ้งว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากเดินทางไปท่องเที่ยวภาคเหนือแต่ว่า ไม่มีเวลาขับรถไปแล้ว แล้วก็เส้นทางที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็มีความสวยงามไม่ต่างจากภาคเหนือเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้แอดมินจะชอบขับรถมาเที่ยวมาดูวิวดูบรรยากาศที่เส้นทางบนอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กบ่อยๆนะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกาตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก แล้วก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟแล้วก็อาหารนะครับ ชื่อว่าร้านไผ่เคียงอ่าง ร้านกาแฟท้ายอ่างร้านประจำของพวกเราที่มาที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครั้งใด พวกเราก็ต้องมาแวะพักผ่อน แวะนั่งกินอาหาร กินกาแฟกันที่นี่ตลอดเลยล่ะครับ ในตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตสั่งอาหารสั่งกาแฟมาเพิ่มพลังกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนั่งพักผ่อนเอาแรงนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆทุกคนลงไปที่ด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่านอกจากวิวบนสันอ่าง ด้านบนอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจะมีความสวยงามมากๆแล้ว วิวด้านล่างอ่างก็มีความสวยงามมากๆไม่แพ้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก ถ้ามีเวลามากๆนะครับ แอดมินก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลงมาชมวิวด้านล่างอ่างดูนะครับ รับรองว่าจะถูกใจสายชิลมากๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ถนนมีความเขียวชอุ่มด้วยใบหญ้าใบไม้บนพื้นหญ้าก็สามารถเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาวางสำหรับนั่งกินอาหารปิกนิกกันได้อย่างสบายๆ ซึ่งในช่วงนี้โดยปกติแล้วน้ำในอ่างจะมีปริมาณเยอะมากๆแล้วก็ไม่สามารถลงไปด้านล่างอ่างได้ แต่ในช่วง 2-3 ปีนี้นะครับปริมาณน้ำก็ไม่ได้มากเหมือนหลายๆปีก่อนๆที่ผ่านมา ก็เลยสามารถทำให้เรานั้นลงไปชมความงามด้านล่างอ่างได้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วถ้าหากในตอนนี้ยังไม่มีเวลาก็ดูคลิปทางช่องแมงงอด ชาแนล เป็นตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับทุกคน ในตอนนี้ก็เวลาประมาณ 15:45 น.แล้วนะครับ พวกเราก็กินข้าวกินกาแฟดื่มน้ำเติมพลังกันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวพวกเราก็จะเดินทางลงไปเที่ยวกันที่ด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกันแล้วล่ะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีเพื่อนสมาชิกของเราเคยขับรถลงไปท่องเที่ยวมันแล้ว และแอดมินก็ได้เห็นคลิปวิดีโอที่สมาชิกคนนี้ไปเที่ยวด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก แอดมินก็เลยอยากจะไปชมบรรยากาศด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กบ้างนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงมีเพื่อนสมาชิกอีกหลายคนก็อยากจะขับรถลงไปเที่ยวด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กด้วยเช่นกัน ในส่วนของทางลงไปด้านล่างอ่างนั้น ก็จะอยู่ที่ปลายอ่างทางเข้าที่พวกเราขับรถเข้ามาในตอนแรกนั่นแหละครับทุกคน ซึ่งในช่วงเย็นๆของฤดูฝนแบบนี้นะครับที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็บรรยากาศแล้วก็อากาศดีมากๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนๆไบเกอร์ขับรถมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เอาละครับทุกคนในตอนนี้พวกเราก็มาถึงทางลงไปด้านล่างอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกันแล้วนะครับ ซึ่งทางลงตรงนี้ก็ค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็แนะนำว่าให้ขับรถอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะทางลงก็จะมีลักษณะเป็นดินเป็นกรวดนะครับ ในส่วนของถ้ามีฝนตกลงมาแล้ว แล้วก็ไม่แนะนำให้ขับรถลงไปด้านล่างนะครับ เพราะทางนั้นก็จะเป็นดินเป็นเลน ก็อาจจะทำให้เราติดลมขึ้นมาไม่ได้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับทุกคนหาช่วงจังหวะเวลาดีๆนะครับ ในช่วงที่ไม่มีฝนตกลงมาแอดมินบอกได้เลยว่าวิวด้านล่างอ่างนั้นมีความสวยงามทำให้แอดมินนั้นนึกถึงทะเลแถวประจวบเลยทีเดียว มีผืนน้ำสีฟ้าใส และก็มีภูเขาล้อมรอบท้องฟ้าที่สดใส บรรยากาศแบบนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเกิดเป็นช่วงที่มีน้ำเยอะๆ ก็ไม่สามารถได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครว่างแอดมินก็แนะนำให้รีบมาเที่ยวนะครับ ที่นี่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.
You my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.